เอาหันพี่น้องมาเด้อกินแกงหมี เดี๋ยวกินแกงหมีสมฝักยั่วๆ มาเด้อนั่งอยู่พี่น้องก่อน กินข้าวน้ำเด้อ กินกับหมอได้แล้วข้างใน หนาวแอะ ยับเขาไม้ไปเห็นเนี่ยพี่น้องแน่ก็ต้อง อย่างนี้ มานั่งอยู่นี่แล้วนะตักกินอยู่หมอนี่เลย มันฮ้อนแน่ กินแกงหมีใส่มะฝัก
เป็นกับพี่
เอาไม่ถูกกินไม่ยองก่อน อืม อร่อยเบอร์ยั่วๆมันฮ้อน อาหารพี่น้องมาเนื้อกินง่าย กินง่ายฝรั่ง เจอสองโมงแล้วจังกินง่ายบ่มีหยังกินไหนกินต้มหมีอันสะแกงแกงสะมะฟัก แกงหมีหมีแกงสะมะฟัก กินกับหมูเลยครับข้างหน้าหนาวบ่หนาวน่ะ บรรยากาศแบบนี้ดอกข้างน่ะ หนาวแอะกินต้มหมีแอะ อืม น้ำตาลไปฟอกไปเอามาใส่ อ้าย วันไผ่อะ กินจุ้มบ้านนอก เช้าจำกินอยู่โต๊ะหรูหราแต่ละมื้อจุ้มบ้านนอกเป็นนี่แล้ว จุ้มไม่จุ้มหมีก็มาพักเถอะมั้ย ข้าวมันอยู่ลุ่มนี่ข้าวนึง บ่ต้องกลับมาก็ได้ตักเอาอยู่นี่กิน โอ้ยกวนไฟอะ แกงหมี่ใส่มะฟัก ร้อนๆแก้หนาว ตั้งแต่มื้อวันศุกร์ตาฮอดวันจันทร์ฟ้าบ่แลดบ่เห็นตะตะเว็นเลย หนาวตึก ตักเอาแม่ง